โอ้โหใส่น้ำ โอ้โหใส่น้ำไปแล้วแล้วไงต่อไป
ปิดฝายังครับ
โอ้เดือดแล้วมั้งพ่อค้า
โอ
โอ้้มีควันด้วยครับโอ้โห เมนูนี้สุดยอดมากเลยมีควันด้วย โอ้โหควันพวยพุ่งครับควันพวยพุ่งครับ
โห ทะเลเดือดจริงเลยครับ
อ่ะสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวชุดเครื่องครัวทำอาหารนะครับแหม ว้าวดูสิ
มันสามารถเปิดน้ำได้
ไหน จริงเหรอไหนมาแกะดูซิว่าข้างในมีอุปกรณ์อะไรให้เราบ้าง
น้ำประกาศ
โอ้
เจอด้วย
ประกอบแป๊บเดียวแหละโอ้อันใหญ่ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ดูซิ
ชุดเครื่องครัว
มาก
มีอะไรครับเนี่ยมีมะเขือเทศมีพวกขวดซอสมีพริกหยวก นี่เป็นสติกเกอร์ไว้ติด
มีเขียนให้ด้วย
ไหน มีอะไรอีก มีเขียงเหรอไหน
มีเขียน
โอ้ อันนี้ไข่ดาวจาน โอ้นี่ชุดใหญ่เลยเนี่ยป้าบาซื้อมาเนี่ยโอ้
เดี๋ยวเราประกอบ
โอเคเดี๋ยวเราขอตัวประกอบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวประกอบก่อน นี่ตอนนี้แม่บีก็ประกอบชั้นเครื่องครัวทำอาหารของเราเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เขาก็จะมีสติกเกอร์มาให้นี่ป้าบาก็ไล่แปะลงไปนี่ตอนนี้บีมก็เลี้ยงของก่อนเดี๋ยวเราจะเปิดร้านอาหารกันนะครับ อ๋อตอนนี้เขาอนุญาตให้ร้านอาหารให้คนนั่งกินได้แล้วนะครับตอนนี้เราก็ เดี๋ยวจัดร้านก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้านของเรามีอะไรขายบ้าง เชฟบีมเรียงเลยครับ ตู้เย็นต้องเก็บของอะไรไว้ข้างในเปล่า อ๋อเก็บของสดเก็บของสด
เปิดร้านยังครับ
ตอนจัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่แม่บีเป็นลูกค้านะครับ
ร้านนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
มีเมนูอะไรบ้างครับคนขาย
มีทุกเมนู
โอ้อย่างนั้นเช้านี้ขอเอาเป็น
โอ้โห
ง่ายๆแล้วกันเบรคฟาสต์เป็นไส้กรอกไข่ดาวครับ
ไส้กรอกไข่ดาวคนขายโซโล่
ทอดไข่ดาวกับ
อ๋อทอดไข่ดาวอ่ะ อุ้ยมีเสียงด้วยอ่ะ
นี่ดู
โอ้ฮะ ดู อ๋ออ้าวจบไม่ต้องกินครับเอาใหม่โชว์ใหม่
เกือบได้
เอาวสานไข่ดาว
อุ้ยคนขายไฟไหม้แล้วคนขายดับแก๊สก่อนดับแก๊ส
มัวแต่เขย่าไข่
โอ้โห จะโชว์ ไม่ต้องกินแล้วไม่ต้องกินแล้วล่นหลายรอบแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเขย่าแล้ว
ไม่ต้องเขย่าทอดดีๆทอดดีๆไม่ต้องเขย่า เปิดแก๊สเปิดแก๊ส โอ้โหเสียงทอดไข่อุ้ยใส่แล้วเอาไส้กรอก
พร้อมกันเลย
ใส่รวมไปเลยเหรอ ทำไมไม่แยกกันทำอาหารล่ะหม้อก็มีตั้งสองใบฮะ คนเร็วคนเร็วกลับเร็วกลับเร็วไหมเร็ว เอ้า <laughs> อะไรเนี่ย
จับดิ
จับด้วยดิจับด้วย โอ้โหเอามือกลับเลยเหรอ โอ้โห ยังไงเอาจานมาใส่ได้แล้วไข่สุกแล้ว เนี่ยจาน โอ้โหคนขายนี่
ไม่ปิดแก๊ส
ไม่สะอาดเลยอ่ะไม่ที่นีบที่เนี่ยที่ตักก็มีใช้มือได้ยังไงโอ้โห ไหนช้อนส้อมมาช้อนส้อมให้ลูกค้าด้วย
ขอน้ำซุปด้วยครับซุปผัก
หาดูผัก
ซุปผัก อุ้ย นี่มันน้ำก๊อกนี่มันไม่ใช่น้ำซุป
น้ำเอาไปทำอาหาร
ฮะอ๋อน้ำทำอาหารเหรออ๋อโอเคน้ำทำอาหารครับ
โอ้ โห
โอ้
มีน้ำด้วย
พอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง อันนี้นี่ต้มหม้อนี้ต้มหม้อนี้ต้มหม้อนี้
จุ๊บผักใช่ไหม จุ๊บผัก
นี่ใส่อะไรไปอ่ะ
ใส่ผัก
ก็บอกว่าซุปผักไง
อ๋อ ซุปผักอ้าวเราไม่ต้มเหรอ
แล้วไปเทใส่หม้อนะลูก
ไม่ปรุงรสเหรอครับเนี่ยเอาเปิดฝา
เทใส่หม้อไม่ได้เดี๋ยวหม้อพัง
ใส่ไปปิดฝา จุดแก๊สดิ
ขี้
อ๋อเอาแล้วเดือดแล้วเดือดปุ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 ดแล้ว
เฮ้ ต้องเกิดอาหาร
ที่ช้อนส้อมเหรอ ช้อนอย่างนี้
หยิบมั่วคนขายหยิบมามั่วเลย
เอากระบวยมาให้กินทำไมกระบวยไม่กินดิ
ตักน้ำซุปตักน้ำซุป เขียนอะไรเขียนอะไร
นี่ ไข่ดาวเมนูที่หนึ่ง
โอ้ มีกระดานไว้เขียนด้วย โอ้ เดือดใหญ่แล้วเดือดใหญ่แล้ว
เดี๋ยวนะ
เสร็จแล้วเอาดับแก๊สดับแก๊สเสิร์ฟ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 โอ้ยระวังร้อนระวังร้อน กินครับ
โอ้
กินเลยครับลูกค้า
น่ากินมากเลยครับแตงกวามาเป็นลูกเลย
<laughs> นี่แตงกวาญี่ปุ่นนะเนี่ย
โอ้โหซุปผักจริงๆ เดี๋ยวดูสิ โอ้โหดูสิผักเขียวน่ากินเลย
สุดยอดไปเลยอ่ะ เอากินเลยครับกินเลยครับ
อร่อยรสชาติเข้มข้น ตักน้ำกินหน่อยครับน้ำซุปเป็นไงหวานหอมไหมหวานหอมไหม
หอมหวานหอมหวาน
อร่อยมาก ไส้กรอก ไข่ดาว
เติมมาเติมมา แตงกวามาส่ง
โอ้ยวัตถุดิบโอ้โหแตงกวา
ฮะ นี่แตงกวาของจริงนะเนี่ยที่เราเก็บจากต้นมานี่โอ้โห แตงกวายักษ์
นี่
ลูกใหญ่กว่ามือแม่บี
นี่แตงกวาหรือฟักเนี่ยฮะ
เวลาน้ำจะหมดเราจะใส่อย่างนี้ดู
ไหนยังไง อ๋อเติมน้ำเหรอ
อือฮะ
โหพ่อค้าขอซอสหน่อยไข่ดาวไม่มีซอสเลย
ขอซอสหน่อยขอซอสหน่อยครับ
มา ปี๊บ
นี่ซอสแบบใหม่ครับซอสใสซอสใส
อร่อยมากเลยครับ พริกไทยพริกไทยขอพริกไทยหน่อยพ่อค้า
พริกไทยพริกไทยพริกไทย อ๋อนี่พริกไทยอ่ะนี่ขวดพริกไทยเหรอโอ้
พริกไทยดำ
นี่มีนมด้วยนะแล้วก็นี่มีน้ำผลไม้ด้วยน้ำแครอทน้ำสตรอเบอรี่
ยังไม่อิ่มเลยพ่อค้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบีเมื่อกี้บีบอกเอาพริกไทยแต่บัสเห็นบีมหยิบขวดเนี่ยมา มัตตาด ใช่ใช่ใช่ pepper นั่นแหละอันนี้อะไรไม่รู้ไม่มีสติกเกอร์ติดเกลือเลย
เกลือเปล่า
เรามีหลายเมนูเลยนะครับ
ผัดผัดผักผัดผัก
ผัดผักอะไรดีครับ
มะเขือเทศใส่กุ้งด้วย
พ่อค้ามะเขือเทศใส่กุ้งครับเมนูใหม่เชิญปรุงรสได้เลยนี่วัตถุดิบของเรา
ล้างจาน
อ๋อล้างจานก่อนโอเคเดี๋ยวให้พ่อค้าล้างจานแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยเสิร์ฟเมนูต่อไป โอ้โหโอ้โห
น้ำอยู่ใส่แก้ว
เฮ้ย เอามือเช็ดอย่างนั้นเลยเหรอ นั่นผ้าคีริ้วป่ะนะ สะอาดเปล่าวะสะอาดเปล่า
<laughs>
ใส่ลงไปเลย อันนั้นนั่นไหนถั่วลันเตาเหรอ โอ้โห โอ้โห มา
ปรุงรสด้วยนะพ่อค้า
ปรุงรสเนี่ยเครื่องปรุงอยู่นี่ โอ้เขาท่าจริงๆเลยชุดเครื่องครัวนี้มีเสียงด้วย ใส่ถ่านได้นะนี่เขามีที่ใส่ถ่านตรงนี้ใส่ถ่าน3ก้อน อ๋อปรุงรสโอ้ยหอมหวานหอมหวาน
กลิ่นหอมเลยอ่ะ
กินหอมแล้วกินหอมแล้ว
โอ้ยหิวแล้วเนี่ย
ยังไงครับยังไงครับ ว้าวว่าแล้วไม่ต้องกินไม่ต้องกิน อย่าโยนแรงสิครับพ่อค้าโอ้ นี่ไงเอาฝาครอบฝา
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ ดับไฟดิดับไฟ โอ้
มาเลยครับ
กินไปทั้งหม้อ
เสิร์ฟอย่างนี้เลยเหรอโหเสิร์ฟทั้งกระทะเลยครับ
จานไม่พอ
มิติใหม่ของการกินโอ้โหดูสิ ถั่วลันเตาของเราเม็ดสวยมากเลยครับเขียวเลย
ถั่ว สดๆเลยนะ ถั่วสดๆเลย
งำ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 โห อร่อยมากเลย กุ้ง
โอ้กุ้ง
โหตัวใหญ่มาก
บีบซอสบีบซอสบีบซอส
โอ้โห งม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 
สดเป็นไงครับ
แตงกวาด้วยครับเนี่ย
ซอสจะหมดแล้ว
อุ้ย
อืม
หลางยัง
อืม
อุ้ยนี่แม่บีกินจริง <laughs> พี่แม่กินจริง
ล้างล้างล้าง
หลางยังเนี่ย
เฮ้ยอุ้ยหวานนะ
จริงเหรอ
อืม
ซอสจะหมดแล้ว
โอ้เม็ดเยอะอยู่เหมือนกันบี
ทำไงดีซอสจะหมด
เดี๋ยวเรียกเพื่อนมากินข้าวก่อนเพื่อนยังไม่ได้กินข้าว
จริงเหรอ ไหนไหนเพื่อนอยู่ไหน
ท้องนี่แล้วท้อง ท้องนี่
นี่มันหมานี่ครับหมานี่เพื่อนคุณเหรอครับ
มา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 
ไหนโชว์สิถังทองโชว์กินแตงกวาสิกินไหม
กินสิไม่เหลือเลย
กินปะ
ทองชอบกินผักผลไม้
อุ้ย <laughs> เอาไปแล้ว เอาไปไหนกินว่าวกินว่าว
หมดแล้วครับ
เก็บใส่ตู้เย็น
ฮะ <laughs> เอาไปทำไมอ่ะ โอ้พ่อค้านี่ไม่ทิ้งวัตถุดิบเลยเหรอ
มีเมนูอะไรที่อร่อยอร่อยแนะนำไหมครับ
ต้มยำทะเลเดือด
ต้มยำทะเลเดือดโอ้โห
เอาเลยเมนูเนี้ย
เป็นไงเนาะต้มยำทะเลเดือด
ต้มยำทะเลเดือด น่าจะอร่อยมากเลยครับรอกินเลยต้มยำทะเลเดือด
ทะเลเดือดจริงหรือเปล่าไหนดูสิ
มันเป็นแค่ชื่อนะไม่มีสัตว์ทะเล
โอ้ใส่น้ำ โอ้ใส่น้ำไปแล้วแล้วไงต่อไป
ฝายังครับ
โอ้เดือดแล้วมั้งพ่อค้า
โอ
โอ้้มีควันด้วยครับโอ้โห เมนูนี้สุดยอดมากเลยมีควันด้วย โอ้ควันพวยพุ่งครับควันพวยพุ่งครับ
โห ทะเลเดือดจริงเลยครับ
มันมีรูให้ใส่น้ำนะเขาก็เลยขึ้นมาเป็นไอน้ำ
โอ้
เหมือนจริงอะ ยอดอะ โอ้โห
โอ้ให้เห็นชัด
นี่ไอน้ำไอน้ำ ไหนยกหม้อออกดิยกหม้อออกได้เห็น เห็นไหม
ๆโอ้ยอิ่มมากเลยคิดเงินด้วย
คิดเงินคิดเงินครับโอ้โหต้องคิดใส่กระดานดำ บวกเลขก่อนบวกเลขก่อนคนขายบวกเลขก่อนนะครับ
ได้206
260 บาทครับ
โอเคครับ
260 บาท
ไปครับ 260 บาท
โอ้โห
เมนู
ไม่แพงไม่แพงกินตั้งเยอะ
อร่อยมากเลย
260 บาทเอง โอเคก็สนุกสนานมากมายสำหรับคลิปนี้ปาบาแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย